ลากเส้นตามรอยประ ฝึกเขียนพยัญชนะชอเชอ และระบายสี เด็กๆเขียนเลขที่กันก่อนเลยนะคะ ใบงานทุกใบเด็กๆต้องเขียนเลขที่นะคะ ค่ะ แล้วมาลากตามรอยเส้นประกันเลยค่ะ ค่อยๆลากนะคะเด็กๆ ใจเย็นๆ ตัวไหนผิดลบและเขียนใหม่ได้นะคะ ตัวไหนไม่ตรงตามรอยเส้นประ เด็กๆก็เขียนใหม่นะคะ เด็กๆลากให้ครบทุกตัวเลยนะคะ เมื่อเด็กๆลากครบทุกตัวแล้ว เด็กๆก็ไปลากเส้นตามรอยเส้นประชอเชอตัวใหญ่แล้วก็ระบายสีภาพด้วยนะคะ